ดูนกพี่น้องมีแต่ตัวที่สวย มีคนใจดีเอาอาหารมาให้กินจ้า อย่างนี้ตัวงามพี่น้องมั้ง มีทุกสีเลยนกพิราบ กำลังกินอาหาร กินเส้นหมี่ <laughs> วันนี้ปาร์ตี้เส้นหมี่พี่น้องดูนก เอาอาหารให้นกกินพี่น้อง เอาเส้นหมี่ไหมมันกินดีๆพี่น้องเอา ดูเนี่ยพี่น้อง สีสันเลย น่ารัก น่ารักจัง นี่เอาเส้นหมี่มาให้มันกินกินดีๆพี่น้องดูเนี่ยเส้นหมี่เนี่ย ดู มันก็หิวข้าวเหมือนคนอะเนาะพี่นกเนาะ พี่น้องไม่ใช่พี่นก <laughs> น่ารัก อ่ะแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปคุยกันที่บ้านจ้ะ Hello my friend on the world how are you today นะจ๊ะหลังจากให้อาหารนกแล้วนะจ๊ะปาร์ตี้นกเสร็จแล้วตอนนี้เราก็จะไป ซื้อของนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะจ๊ะนะจ๊ะ ไปกับคนเดิมเลยพี่น้องหน้าเก่าๆ <laughs> ผัวเก่าผัวใหม่ยังหาไม่ได้จ้ะ <laughs> มีใครเอาโอเคเฮ้ยนะจ๊ะ ดูพี่น้องถนนโล่งดีเปล่านะไม่มีมอเตอร์ไซค์พี่น้องนะเมืองนอกไม่มีมอเตอร์ไซค์หรอกนะ มอเตอร์ไซค์ซาเล้งยังบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่รถเก๋งรถเบนซ์นะฮะขนาดรถบัสผู้ใดอยากได้คันบักง่ายเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง บ่มีดอกมอเตอร์ไซค์นะคะนะฮะจักรยานมีอยู่นะคะว่าเพิ่น ปั่นออกกำลังกายนะจ๊ะพี่น้องจ้านะฮะ เอาเมืองวิวไปพี่อัญญาจะพาไปเที่ยว ไปหาซื้อกับข้าวพี่น้องร้านอาหารจีนนะฮะ ไปร้านจีนซื้ออาหารไทยนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะซุปเปอร์มาร์เก็ต ให้เมืองวิว วิวทิวทัศน์ไปก่อน ตามท้องถนนแล้วพี่น้องโล่งดีป่ะ โล่งดีเนาะ <laughs> เอ้ยนะจ๊ะ ดูวิวไปก่อนจ้ะพี่น้องนะฮะ ปาร์ตี้นกเสร็จแล้ว ก็ไปหาซื้ออาหารมาปาร์ตี้คนตัวเนาะพี่น้องเนาะนะฮะ จักรยานจอดเลี้ยงกันใช้ไล่ไปแล้ว นี่แหละพี่น้องเห็นยายอยู่แบบนี้ละหนาวหนาว วันนี้อากาศดีนะฮะ7 องศา เดี๋ยวเวลาฮ้อนมันกระโปงเลยพี่น้องต้นไม้นี่ ไม่ยอมตายเด้อต้นไม้เนาะ นี่ก็เป็นวงเวียนพี่น้อง เห็นว่ามีแต่รถเก๋งแล่นผ่านบ่มีดอกมอเตอร์ไซค์ซาเล้ง เอา มากี่ห่อได้พวกเจ้า <laughs> มึงจะให้กูดูทำไมถนนอีกแล้วอัญญานี่จ้ะอ้าวดูวิวนะจ๊ะดูวิวแดดย้อนแสงอีกแล้วพี่น้องนะ ยอมทิ้งพี่มาตอนชะตาของเราตกต่ำ ฟังเสียงคนย้ำโอ้ยแดดส่องตา น้องจำตั้งห่างใจหาย กระดาษแผ่นน้อยเขียนคำว่าลา ฝากไว้ อยากรอพี่กลัวร้องไห้ ตัดใจไม่ยอมพบหน้า คนเขานินทาเพราะพัญญาพี่จึงติดลม ความรักจึงลม เพราะแฟนไม่ช่วยเลยนะ ก็สามีกิน ได้ยินญาติพี่กล่าวมา จึงขอตัดใจนี่นา ขอลาพี่ไป ตามทาง แดดส่องตาทนหน่อยนะพี่น้องนะ พี่ไม่ดังไม่เคยต่อว่าเลยเนาะแต่คำที่คนด่าทอ ช้ำจนไม่อาจทนฟัง ยอมร่วมทางพี่ไม่คิดเรื่องรวยเด่นดัง เบื่อคำคนเขาทักทาง น้องจึง ขอลาพี่ หลบหนีชั่วคราวกระเป๋าระแบนคะแนนจึงต่ำเดินหนีคนยำขอทำเพื่อเกียรติศักดิ์ศรี หลบไปสร้างตัว ให้เขามองเราแง่ดี แต่ใจ ไม่เคยลืมพี่ ได้ดีจะมาเคียงใจ ยอดไปแล้วหนึ่งผลงานจาก พี่ลูกนกนะจ๊ะนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะจ๊ะ ว่างเปล่าจริงนะพี่น้องนะนะถนนนี่มันน่าขับรถแข่งเลยนะพี่น้องนะเอาให้ดูนะฮะ ไม่มีหรอกมอเตอร์ไซค์ซาเล้งอะพี่น้อง ไม่สนุกว่ะ <laughs> นะ Thank you my friend on the world นะฮะ for come enjoy watching my video นะฮะ my friend นะฮะThank you very much นะฮะ nice to meet you นะฮะ ไอ้เมืองพี่น้องนี่แหละ เนี่ยวงเวียนน่ะหมุนไปหมุนมามีแต่วงเวียนพี่น้องเอ้ย หมุนจนเวียนหัวพอละ เอ้ย10 ล้อพี่น้อง12 21 ล้อไม่รู้ <laughs> นะจ๊ะนี่แหละ ธรรมชาติป่าเขานะจ๊ะ ไปแล้วเดี๋ยวพี่น้องเบื่อ <laughs> Thank you my friend นะฮะโอ้ยแดดย้อนแสงอ่ะฮะ For come enjoy watching my video นะฮะ See you in clip my friend bye bye.